สวัสดีค่ะทุกคน ใหม่ Time to Read ค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็มาเจอกับใหม่เช่นเคย โดยในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการรีวิวความรู้สึกของใหม่เองนะคะ หลังจากที่ดูสารคดีเรื่อง Becoming Warren Buffett จบลงนะคะ โดยเป็นการดูทางออนไลน์นั่นเอง แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าสารคดีเรื่องนี้เนี่ยเป็นการเปิดมุมมองแล้วก็เปิดโลก เรื่องการเงินแล้วก็การลงทุนของใหม่เองมากๆเลยด้วย เพราะว่าคุณปู่ Warren Buffett เนี่ยก็คือคนนี้นะคะ ที่อยู่บนหน้าปกนี้เลย สำหรับเล่มนี้ไม่เกี่ยวข้องกับสารคดีแล้วก็ในคลิปนี้นะคะ เพียงแต่ว่าใหม่ได้รีวิวความรู้สึกหลังอ่านเล่มนี้จบไปแล้วนะในคลิปก่อนหน้านี้สามารถไปดูกันได้ค่ะ อันนี้เป็นเพียงรูปหน้าคุณปู่นะคะ เพราะว่าเล่มนี้มีรูปหน้าคุณปู่อยู่ก็เลยมาดูนะคะ เอามาให้ดูเท่านั้น ก็ต้องบอกว่าหลังคุณปู่เนี่ยเกิดที่เมืองโอมาฮานะคะ ที่รัฐเนบราสกาในปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะคะ เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม ซึ่งคุณปู่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ แล้วก็ปีนี้เนี่ยคุณปู่จะมีอายุครบ เก้าสิบห้า ปีแล้ว โดยเนื้อหาในสารคดีเนี่ยจะมีทั้งหมด เจ็ด ตอนใหญ่ๆด้วยกันนะคะ โดยส่วนตัวใหม่แล้วเนี่ยก็ชอบทุกตอนเลย แล้วก็เป็นการเปิดโลกให้รู้จักกับคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ และในสารคดีเนี่ยก็มีข้อคิดเยอะแยะมากมายเลยทั้งเกี่ยวกับเรื่องการเงินแล้วก็การลงทุนรวมถึงการใช้ชีวิตด้วยนะคะ โดยใหม่ได้จดรายละเอียดข้อมูลนะคะ หลังจากที่ได้ดูมาแล้วค่ะในสมุดเล่มนี้ และเดี๋ยวใหม่จะหยิบยกประเด็นต่างๆนะหลายๆประเด็นหรือว่าบางประเด็นเนี่ยที่น่าสนใจเนี่ยมาพูดในคลิปนี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการเรียนรู้ชีวิตของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ไปด้วยกัน โดยสารคดีเรื่องนี้เนี่ยก็ให้ข้อมูลแล้วก็ให้ข้อคิดที่ดีเยอะนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการลงทุนแล้วก็การเงินด้วย โดยใหม่จะมาพูดถึงเรื่องการลงทุนก่อน ข้อคิดในเรื่องการลงทุนเนี่ยหรือว่า two rules of investing นะคะ คุณปู่ได้บอกไว้ว่าในโลกของการลงทุนเนี่ยมีเพียงสองกฎเท่านั้นก็คือกฎข้อที่หนึ่ง never lose money หรือว่าอย่าสูญเงิน กับกฎข้อที่สอง never forget rule number one หรือว่าอย่าลืมกฎข้อที่หนึ่งนั่นเอง แต่ต้องบอกว่าในความเป็นจริงเนี่ยการลงทุนทุกอย่างนะคะ ขอย้ำว่าทุกอย่างมีทั้งได้กำไรแล้วก็ขาดทุน แต่เราต้องศึกษาหาข้อมูลจากสื่อต่างๆ หรือว่าแหล่งต่างๆที่เชื่อถือได้นะ หรือว่าที่เราเนี่ยสามารถหาข้อมูลในการลงทุนในประเภทต่างๆได้นะ ที่ไม่ใช่แค่หุ้นอย่างเดียวเนาะ ซึ่งในสารคดีเรื่องนี้เนี่ยก็มีบอกหุ้นมานะ เดี๋ยวใหม่จะมาบอกว่าคุณปู่ลงทุนไปในหุ้นอะไรบ้าง เพียงแต่ว่าไม่สามารถชี้แนะให้แต่ละคนได้นะคะ ว่าควรจะลงทุนในหุ้นตัวนี้หรือว่าหุ้นตัวนี้ดี เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็ต้องหาข้อมูลทางด้านการลงทุนหรือว่าการเงินด้วยตัวเองนะ เพื่อให้ตัวเองมีความรู้ทางด้านการเงินการลงทุนค่ะ แล้วก็เราต้องหาข้อมูลต้องศึกษาหาข้อมูลการลงทุนนะคะ ด้วยตัวเราเองเพื่อให้เราเนี่ยมีความรู้ในเรื่องการลงทุน ก่อนตัดสินใจลงทุนกับอะไรก็ตามค่ะ และในเรื่องนี้นะคะ คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยก็ได้กล่าวถึงคุณปู่ชาลีมังเกอร์ด้วย ซึ่งก็ต้องบอกว่าใหม่ก็เพิ่งรู้ว่าคุณปู่ทั้งสองท่านนี้เนี่ยเป็นเพื่อนคู่หูการลงทุนกันมาอย่างยาวนานเลยนะคะ โดยคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ได้กล่าวถึงคุณปู่ชาลีมังเกอร์ว่าคุณปู่ชาลีมังเกอร์เนี่ยมีอิทธิพลกับคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์มากๆ เพราะคุณปู่ชาลีมังเกอร์เนี่ยได้ให้แง่คิดกับคุณปู่วอร์เรนว่าให้ซื้อหุ้นกับบริษัทที่มีผลประกอบการที่ดีนะคะในราคาที่สมเหตุสมผล มากกว่าที่จะซื้อหุ้นในบริษัทที่เอ่อหุ้นราคาถูกนะแต่ผลประกอบการเนี่ยอาจจะไม่ดีหรือว่าหุ้นถูกแต่มีผลประกอบการที่ไม่ดีนะคะ ซึ่งโดยรวมก็คือให้ซื้อหุ้นในบริษัทที่เราชอบเราสนใจเราศึกษาหาความรู้หาข้อมูลมา โดยมีราคาที่สมเหตุสมผลนั่นเอง มากกว่าที่จะซื้อหุ้นในบริษัทที่มีหุ้นราคาถูกนะคะแต่ราคาราคาถูกแต่ไม่สมเหตุสมผลก็คือมีการบริหารจัดการไม่ดีอะไรอย่างต่างๆเป็นต้น และในปี หนึ่งเก้าแปดหก ค่ะ มูลค่าทรัพย์สินของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลจากในสารคดีโดยตรงเลย โดยคุณปู่เนี่ยได้รับฉายาว่าเป็น The Oracle of Omaha ด้วย หรือว่าเป็นผู้หยั่งรู้ของโอมาฮา และในสื่อเนี่ยก็มีการตั้งคำถามนะคะว่าคุณปู่เนี่ยทำได้ยังไง ซึ่งคำตอบข้อนี้เนี่ยภรรยาของคุณปู่ที่ชื่อว่าซูซี่ บัฟเฟตต์เป็นผู้ให้คำตอบเองก็คือ by investing in what he knows and understands หรือว่าคุณปู่เนี่ยลงทุนในหุ้นที่คุณปู่รู้จักแล้วก็คุ้นเคยกับมันนะคะ ก็คือเอาง่ายๆเป็นคุณปู่เนี่ยมีความรู้ในหุ้นหรือว่าในบริษัทตัวไหนก็ลงทุนในบริษัทนั้นที่ศึกษามา แล้วก็ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก ค่ะ ทรัพย์สินของคุณปู่อยู่ที่ สิบห้าพันล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ต้องบอกก่อนว่าข้อมูลทั้งหมดนี้มาจากสารคดีทั้งหมดนะคะ ใหม่ไม่ได้ตั้งขึ้นมาเอง และต่อมาค่ะในปี สองพันสี่ นะคะ ในเดือนกรกฎาคมก็มีเรื่องเศร้าเกิดขึ้นก็คือซูซี่ บัฟเฟตต์นะคะ หรือว่าเป็นภรรยาของคุณปู่เนี่ยได้เสียชีวิตลงนะจากการป่วยด้วยโรคมะเร็ง และในปี สองพันหก ค่ะ ในเดือนมิถุนายน คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยก็ได้ให้ทรัพย์สินนะคะ ส่วนใหญ่ของคุณปู่เนี่ยกับมูลนิธิแล้วก็องค์กรต่างๆทั่วโลกเลย โดยเฉพาะกับมูลนิธิของ Bill and Melinda Gates นะคะ หรือว่าเป็นมูลนิธิของ Bill Gates กับ Melinda Gates ซึ่งเป็นภรรยานั่นเอง แล้วก็เป็นมูลนิธิของลูกๆของคุณปู่ทั้งสามคนด้วยนะ ที่คุณปู่ให้ทรัพย์สินไปแล้วก็บริจาคให้ รวมถึงมูลนิธิแล้วก็องค์กรการกุศลต่างๆทั่วโลกเลย และคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์กับบิล เกตส์แล้วก็เมลินดา เกตส์เนี่ยก็ยังได้จัดตั้ง Challenge ที่ชื่อว่า The six hundred Billion Dollar Challenge นะคะ แล้วก็ในปี สองพันหก ค่ะ ในปีเดียวกัน ในวันเกิดปีที่ เจ็ดสิบหก ของคุณปู่ Warren Buffett เนี่ย คุณปู่กับแอสทริดนะคะ ก็ได้แต่งงานกันอีกครั้ง และก่อนจบค่ะ สารคดีนี้ก็ได้บอกว่าในปี สองพันสิบหก นะคะ คุณปู่ Warren Buffett ก็ได้ตัดสินใจให้บริจาคทรัพย์สินจำนวน ยี่สิบสี่จุดสาม พันล้านเหรียญสหรัฐนะคะ ซึ่งเป็นหุ้นของ Berkshire Hathaway เนี่ย ให้กับมูลนิธิต่างๆทั่วโลกอีกด้วยเหมือนกัน โดยคุณปู่ก็ยังเหลือหุ้นใน Berkshire Hathaway เนี่ยอีกกว่า หนึ่งร้อย พันล้านนะคะ หลังจากมีการคำนวณดอกเบี้ยทบต้นแล้วหรือว่า compound interest แล้วนะคะ ซึ่งสารคดีเนี่ยมีการกล่าวว่า Warren's gift has gone towards many many charities around the world ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่คุณปู่ Warren Buffett ได้ให้กับโลกนี้ไว้นะคะ และก่อนจบสารคดีเรื่องนี้ค่ะ ตอนจบคุณปู่ Warren Buffett เนี่ยก็ได้ร้องเพลง Somewhere Over the Rainbow ปิดท้ายสารคดีด้วยเหมือนกัน และสำหรับใหม่เองนะคะ ก็ต้องถือว่าเป็นสารคดีที่คุ้มค่ากับการดูมากๆเลย เพราะว่าเป็นสารคดีที่เปิดโลกการเงินแล้วก็การลงทุนของใหม่เองด้วยนะ แล้วก็ทำให้รู้จักคุณปู่ Warren Buffett มากขึ้นด้วย เออสำหรับหุ้นที่คุณปู่ลงทุนนะคะ ในสารคดีนี้นะกล่าวถึงหุ้นโคคาโคล่านะคะ แล้วก็หุ้นไกโคที่เป็นบริษัทประกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ใหม่ก็ไม่ได้แบบต้องลงทุนตามนะ เพราะว่าใหม่ไม่ได้ลงทุนตามคุณปู่ Warren Buffett นะคะ เพียงแต่ว่าลงทุนในแบบฉบับของใหม่เอง อันนี้ไม่สามารถบอกอถึงการลงทุนของคุณปู่ได้นะ อาจจะไปหาดูสารคดีเรื่องนี้ได้นะ เพียงแต่ว่าใหม่ไม่สามารถชี้แนะให้ได้ว่าในสารคดีเรื่องนี้เนี่ยแนะนำหุ้นมาแบบนี้ต้องลงทุนตามคุณปู่ Warren Buffett ไม่ใช่นะคะ ต้องหาความรู้การลงทุนแล้วก็การเงินด้วยตัวของเราเองด้วยนะคะ เพื่อให้มีความรู้กับการลงทุนของเราเองค่ะ แล้วก็เรื่องนี้นะคะก็ให้ข้อคิดในเรื่องของการใช้ชีวิตรวมถึงเรื่องการลงทุนในระยะยาวด้วยนะคะ เพราะเป็น value investing หรือว่าเป็นการลงทุนในหุ้นคุณค่าของคุณปู่เองในตามสไตล์ของคุณปู่ Warren Buffett และก็ทำให้ได้รู้จักกับคุณปู่ Warren Buffett มากขึ้นด้วยในทางอ้อมผ่านสารคดีเรื่องนี้ค่ะ ซึ่งจดการจดโน้ตในรายละเอียดต่างๆของสารคดีเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นประโยชน์มากเพราะทำให้ใหม่สามารถมาทบทวนได้นะคะ นี่เลย ซึ่งโดยสรุปเนี่ยก็ถือว่าคุ้มคุ้มค่ากับการดูเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ได้ศึกษาประวัติชีวิตแบบย่อๆของคุณปู่ผ่านเรื่องนี้ด้วย และทั้งหมดนี้ก็เป็นความรู้สึกของไมค์เองนะคะ หลังการดูสารคดีเรื่อง Becoming Warren Buffett นั่นเอง แล้วก็ข้อคิดต่างๆที่ได้จากคุณปู่ Warren Buffett ซึ่งเป็นหนึ่งในนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งของโลกเลยค่ะ และคลิปนี้ก็จบลงแบบเพียงเท่านี้ค่ะ ส่วนในคลิปหน้านะคะ ก็มาพบกับMaiTimetoRead แล้วก็คอนเทนต์ใหม่ๆเช่นเคยค่ะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย